สวัสดีครับผมคุณต้นเอเซอร์
โอ้ยมั่วไอ้กูนั่งอยู่นี่
อ้าว วันนี้เราจะมาทำอะไรกันเนี่ย
มึงมา cast เกมไงมึงเห็นวันนี้จะมา cast อะไรเนี่ย
กันดั้ม
เห็นนับ
SD กันดั้ม
ตู้เย็นนะ
โอ้โห มีอะไรกินบ้างอ่ะ
มีทุย โอเค โอเคนะกูหมดเรี่ยวหมดแรงอ่ะไม่ได้ cast ให้เพิร์ดเล่นแทนโอเคครับการที่เรามา cast วันนี้คือ zaku commander นะครับหรือที่เราเรียกกันชื่อเล่นว่าสาคูนะครับ
อร่อย
อร่อยอร่อยพ่อสาคูสีเขียวมันเน่าแล้ว
ดีนะ
โอเคนะครับในที่วุฒแรกเป็นขวานหาปลาไหลครับโคตรเง่าโคตรเง่า custom นะครับ ยิงได้กี่นัดวะ
อร่อยครับ 120 นัด
พอ ได้กี่ครั้งนะครับโอเคครับอาวุธที่สองเป็นถั่วมหากาฬนะที่สามารถยิงแล้วทำให้สามารถล้มไซโคกันดั้มได้ภายในนัดเดียวนะครับทุย
เชียร์มันเก่งจังวะ
เป็นถั่วทำให้เรารับ damage แบบรัวๆเลยนะครับอาวุธสามเป็นอะไรเนี่ย
ระเบิดที่แรง
ตอร์ปิโดครับ
ยิ่งกว่าอะไรดี
มันเป็นระเบิดที่แรงยิ่งกว่าไซโคกันดั้ม10ตัวระเบิดนะครับ
นี่ไงตัวอย่าง
นี่คือตัวอย่างยิงไปยิงโอเคนะครับ เธอเชื่อเป็นรูปแบบแมรี่นะครับการรับตัวนี้หาได้จากไหนครับ Facebook นะครับ
แล้วแต่มึงจะหา
เอ้า
เออ
มันหาได้จาก Facebook ก็พอไม่ได้แล้วแต่มึงจะหามัน
ไม่ได้หาได้จาก Facebook หรอกมันหาได้จากกิจกรรมต่างหาก
ก็ใช่ไงกิจกรรม Facebook ปะล่ะ
ประมาณนั้น
แชร์ภาพครบ500แล้วก็ได้
ระเบิดไม่ติดเลย
โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในด่านอะไรเนี่ย
ยอดที่ดับโล
นีโอโตเกียวอะ
มั่วละ
ด่านนีโอโตเกียวแยกวานอยู่
ใช่เหรอ
แล้วฝั่งนู้นมีอะไรบ้างอะ ฝั่งนู้นมีแคมเปอร์นะครับ ฝั่งนี้มีแคมเปอร์นะครับ ตามด้วยนูกันดั้ม Heavy Weapon ปะวะ จับมันหน้าแม่งยิงผิดลูกผิดล่างอะจริง มันไม่ได้ยิงพร้อมกันเนี่ย โอเคนะครับเราก็โดนยิงไป
เดี๋ยวเราจะได้ชมท่าไม้ตายกันนะครับ
ในด้วยก็ใช้โชว์ห้าไม่ตายเลยเพิร์ด
ช่วยไง
ไปครับ
ครับ
ไอ้เหี้ยดีเจนจัดท่าไม่ตายเขาหน่อย
เรียกร้องมา
เดี๋ยวเรามา เราก็จัดให้
จัดไป กันดั้ม
ไป เหี้ยจะมายิงตายดิเอ้ยเหลือเราคนเดียวเว้ย
เอา น้ำ
อ้าวเหี้ย
ได้ชมของดับเบิลโอแทนแล้วครับ
อะไรแบบกู เมิน เฮ้ย งานวะ
จบ บ๊ายบาย